Boom Review สวัสดีค่ะ ก่อนลืมอย่าลืมฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริงก็รีวิวแบบไม่อวยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวเกี่ยวกับเซรั่ม oil เป็นเซรั่มที่ต้องบอกว่าโด่งดังโด่งดังอีกแล้ว คือถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยคือไม่มีใครไม่รู้จักต้องรู้จักแน่ๆกับเจ้ายี่ห้อของ Clarins บอกชื่อนี่ Clarins เป็น Double serum เป็นเซรั่ม oil นะ ราคาแรงมาก ตัวนี้นะคะขนาด 30 ml อันนี้ได้มาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนซื้อมาฝากจากอเมริกา เดี๋ยวมาดูเจ้าเนื้อเซรั่มกันก่อนนะว่าเขาเป็นเซรั่มแบบประมาณไหนเดี๋ยวบูมจะแบบว่า บีบเซรั่มให้ดูนะปึ๊บ มันจะเป็นแบบเซรั่ม oil เหมือนเป็นเซรั่ม oil 2ชั้น ไม่เหมาะสำหรับคน ผิวเป็นสิว ผิวมันอุดตันง่าย อันนี้ไม่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวอย่างเรานะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าหน้าแห้ง หน้าไม่มีสิว หน้าที่แบบว่าต้องการความชุ่มชื้น เป็นหน้าแห้งขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ย หน้าแห้งกร้านแบบว่าต้องการบำรุงแบบเร่งด่วนใช้ได้ เนื้อเซรั่มของเขานะ เมื่อทาแล้วมันก็จะมีความเป็นแบบว่า milky milky อ่อนๆ ค่อนข้างที่จะซึมช้า ต้องบอกว่ามันซึมช้า แต่ด้วยวิธีการที่เราต้องตบๆช่วยให้แบบว่า ซึมลงผิวได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น ไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะเท่าไหร่ ไม่หนืดแต่มันมีความแบบ ความเป็นมันๆอะ ทาบนผิวหน้าแล้วก็แนะนำว่าให้นวด หลักของการนวดแบบว่านวดกระชับหน้านวดแบบว่าให้หน้าแบบว่าตึงอะไรอย่างเงี้ย เหมาะมากกลิ่นหอมแบบอ่อนๆแบบไม่แรงไม่ฉุนใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นด้วยความที่มันเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นมากไม่เหมาะทาในช่วงตอนกลางวันเดี๋ยวมันจะดูแบบหน้าเมือกฉ่ำเกินดูแบบเมือก แนะนำให้ทากลางคืนเท่านั้นนะคะคนหน้ามันผิวแพ้ง่ายผิวอุดตันง่ายแล้วก็ผิวค่อนข้างที่จะระคายเคืองง่ายมากซึ่งการใช้ Clarins มันมีส่วนผสมของอ้อยซึ่งไม่เหมาะกับ หนังหน้าของบูมมากซึ่งใช้แล้วก็ หน้าของบูมอะเกิดการอุดตันฉ่ำมากก็เลยต้องหยุดใช้ด้วยความที่มันเป็น oil เนาะแล้วก็ ตัวเนี้ยใช้เฉพาะช่วงแบบรอบดวงตาเพราะว่ามันมีส่วนผสมที่ช่วยให้เรื่องของนอกจากจะให้ความชุ่มชื่นลดความแห้งกร้านบำรุงผิวแล้วลดพวกริ้วรอยให้ดูแบบว่าตื้นขึ้นใครที่แบบว่ามีรอยตีนกาอะไรเงี้ยนะมันก็ช่วยลดรอยตีนกาได้ดีขึ้นมานิดนึงเลยสำหรับบางคนเนาะอันนี้ต้องบอกว่ามันอยู่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนด้วยนะ บางคนก็ใช้ Clarins แล้วถูกเป็นลูกหลักถูกกับผิวหน้าบางคนก็ใช้แล้วแพ้ไม่เห็นผลอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของสภาพผิวแต่ละคนนะคะแต่คนเป็นสิวไม่แนะนำค่ะ จบการรีวิวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ว่าจะมารีวิวอะไร การรีวิวของบูมก็คือเป็นการรีวิวที่แบบว่าไม่เว่นเวอร์ไม่แบบว่าไม่ยืดเยื้อ คือใช้แล้วดีเห็นผลก็คือมารีวิวว่ามันดีนะ แต่ถ้าใช้แล้วแพ้ก็บอกว่าแพ้อะคือเป็นการรีวิวที่แบบว่าไม่อวยนะคะ จบการรีวิวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะว่าจะมารีวิวอะไรฝากติดตามกันด้วยนะบาย